ข่าวดีสำหรับเกษตรกรค่ะคุณผู้ชมล่าสุดทางนบขอนุมัติจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งข้าวนาปีและข้าวนาปังค่ะโดยรับสูงสุดนะคะไม่เกินสิบไร่ต่อครัวเรือนหรือรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีวาระการประชุมทางนบคค่ะโดยมีนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในที่ประชุมค่ะโดยมีมติจ่ายเงินให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะโดยไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนภายใต้งบประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท ช่วยเกษตรกรทั้งชาวนาที่ปลูกข้าวนาปังและข้าวนาปีค่ะคุณผู้ชมที่มีการลงทะเบียนเกษตรกรไว้นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในกรณีราคาข้าวตกต่ำและต้นทุนการผลิตสูงขึ้นค่ะพร้อมแนะนำให้ลดการเพาะปลูกในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมค่ะซึ่งที่ประชุมได้มีการอนุมัติสองโครงการค่ะคุณผู้ชมโครงการที่หนึ่งนะคะคือการสนับสนุนการช่วยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนซึ่งมีเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนไว้ค่ะอยู่ที่ แปดจุดห้า แสนรายค่ะวงเงินงบประมาณที่จะใช้ค่ะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ จากเดิมนะคะที่มีเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ สามแสนรายใช้งบประมาณอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ สำหรับโครงการที่สองค่ะคือการสนับสนุนการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนซึ่งมีเกษตรกรนะคะที่มีการขึ้นทะเบียนไว้อยู่ที่ สี่จุดหก ล้านคนค่ะวงเงินงบประมาณที่ใช้ค่ะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทโดยมีการปรับลดวงเงินลงค่ะจากเดิมนะคะที่จะมีการเสนอและก็อนุมัติในไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมยังมีการเตรียมเสนอสามเงื่อนไขในการแก้ปัญหาในระยะยาวนะคะคุณผู้ชมผ่านมติที่ประชุมครม.ได้แก่จะไม่มีการสนับสนุนผู้ที่มีการปลูกข้าวพันธุ์ข้าวที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะสองค่ะการช่วยเหลือข้าวนาปังจะได้เพียงแค่ปีนี้ปีเดียวเท่านั้นนะคะข้อที่สามค่ะต้องลดพื้นที่เพาะปลูกข้าวลงให้เหลือพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกข้าวมีประสิทธิภาพค่ะเพื่อแก้ปัญหาข้าวล้นตลาดโดยจะมีการเตรียมเสนอเข้าสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีเร็วที่สุดค่ะคาดว่าเงินจะถึงมือพี่น้องเกษตรกรชาวนาภายในเดือนกันยายนนี้สำหรับแหล่งเงินนะคะคุณผู้ชมที่จะมีการนำมาสนับสนุนในสองโครงการค่ะอาจจะต้องใช้แหล่งเงินทุนนะคะจากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ตามมาตรา ยี่สิบแปด ซึ่งยังมีเงินเพียงพอในโครงการค่ะทางด้านนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยระบุว่าชาวนาทั่วประเทศพึงพอใจกับมาตรการนะคะคุณผู้ชมที่มีการอนุมัติช่วยเหลือจากทางนบคค่ะ ซึ่งจะมีการนำเงินส่วนนี้นะคะเข้ามาชดเชยกับราคาข้าวที่ตกต่ำซึ่งราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน บาทต่อไร่เท่านั้นค่ะ
ก็จะได้ไร่ละจากพันสองก็เหลือพันเดียว แต่ก็เป็นใช้เงินประมาณสาม สามหมื่นกว่าล้าน อันนี้ก็ ทางนบขก็เคาะเรียบร้อยแล้วอนุมัติให้ ก็ต้องไปผ่านครม.รอตอนนี้รอเงินออกอย่างเดียว
เราเราไม่มีการแยกที่เป็นห้าร้อยบาทเงินสดไม่มีแล้ว
ไม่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 แยกเพราะเอาเงินสดโดยตรงเลย ต้องเอาเงินสดโดยตรงเลยมา คือไม่ต้องไปจ่ายค่าปุ๋ยห้าร้อยท่านไม่เอาแล้ว
อ๋อ
มันมันยุ่งยาก
ก้อนเดียวเลย
ก้อนเดียวเลย ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณ
ชาวนาโอเคไหมครับ
โอ้ชาวนาโอเค เพราะว่าขอบคุณทางรัฐมนตรีท่านรองนายก ท่านพิชัย ท่าน รัฐมนตรีเกษตร ท่านอรรถกร ท่าน รัฐมนตรีพาณิชย์ รอง รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ที่มาวันนี้ ก็คือแล้วคณะกรรมการกนขทุกท่าน ที่ได้ให้ ความสนใจเกษตรกรที่เดือดร้อนแล้วก็มีมติให้ครับ
แล้วนบขเนี่ยท่านวิชัยบอกว่าจะผลักดันเข้าเมื่อไหร่เร็วที่สุด
ก็ก็เร็วที่สุดเพราะตอนนี้ก็ให้ให้ทาง เลขาไปดำเนินการทำเรื่องชงขึ้นไปที่ครม.คงเร็วที่สุดเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วห้าหกเดือนแล้ว
มีรายแล้วไม่เกินสิบไร่สิบไร่ใช่ไหม
ครับรายละไม่เกินสิบไร่
เบ็ดเบ็ดเสร็จก็สี่หมื่นกว่าล้านนะพี่
ก็สี่หมื่นกว่าล้าน ทั้งนาพังนาปีประมาณสี่หมื่นกว่าล้านก็ถ้าเกิดว่ามันก็เป็นไปตามนั้นเพราะเราก็ได้อยู่แล้วไร่ละพันใช่ไหม
ทำไมสาเหตุคราวนี้ทำไมถึงให้นาปัง
นาปังเราไม่เคยได้นะ
ใช่ครับไม่เคยได้
เพราะนาปังไม่เคยได้แต่ปีเนี้ยที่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 เราต้องการคือ
เราสั่งเพื่อให้ดู
คือต้องการเพราะว่าเกษตรกรเราขายข้าวเหลือห้าพันห้าถึงหกพันเอง ต้นทุนการผลิตของเรามันสูง หกพันห้าถึงเจ็ดพันบาทต่อไร่แต่เราได้ตรงเนี้ยเข้ามาชดเชยเบื้องต้นแค่ไร่ละพันไม่เกินสิบไร่มันก็ไม่คุ้มหรอกแต่ว่าเราก็ต้องยอมเพราะว่าข้าวมันลง ลงมากแล้วอาจจะต่ำกว่าห้าพันด้วยผมมองข้างหน้าข้าวเรามันเยอะตอนนี้
ถ้าปีนี้เยอะกว่าปีที่แล้ว
ปีเยอะเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะเลยปีนี้ เพราะว่าน้ำดีแล้วก็ภัยพิบัติเราไม่มี
ปีทั้งปีคาดว่าจะได้สักกี่ล้านตัน
ปีนี้ ประมาณข้าวทั้งหมดหรือว่า
ข้าวทั้งหมด
ประมาณสามสิบกว่าล้านตัน ครับ
แล้วปีที่แล้วเท่าไหร่
ก็ไล่ๆเรียกกันยี่สิบเก้าสามสิบล้านตันประมาณนี้เพราะว่าข้าวรวมทั้งข้าวหอมข้าวข้าวแข็งทั้งหมดครับ
ว่าตลาดโลกราคาไม่ดี
ตลาดโลกราคาไม่ดีแล้วทำให้ข้าวเราลงอ่ะร่วงเลยตอนนี้ข้าวอ่ะชาวนา ขาดทุนตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่แล้วแต่จะให้ไปทำอย่างอื่นก็คงไปทำไม่ได้มันก็ต้องทำนาเพราะที่เราทำนาครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ที่มีการประชาคมตามหมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้นะคะสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมพร้อมคือ อย่าลืมตรวจสอบบัญชีเงินฝากของท่านให้ถูกต้องให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลค่ะ บัญชีต้องไม่โดนปิด บัญชีต้องไม่โดนอายัดนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้รับการโอนเงินนะคะ ตามกำหนดวันที่ทางรัฐบาลมีการกำหนดไว้ไม่ให้เกิดความล่าช้าในการรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อมูลสงสัยสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ